สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TJ Movie Review วันนี้เราก็จะมา REVIEW DVD Mask Rider หมายเลขหนึ่งไอมดแดงอาละวาดแต่ก่อนที่จะไปเริ่ม REVIEW กันนั้น วันนี้อยู่กับผม TJ ครับ และมีแขกรับเชิญพิเศษ
เฮ
แนะนำตัวเลยค้รับ
ผมไม่ใช่แขกรับเชิญครับผมคนไทยรับเชิญครับ
ไป <laughs> ไปเล่นตรงโน้น
<laughs> กับผมด้วยครูครับผม
ก็อย่างที่บอกกันไปแล้ว วันนี้เราจะมา
ครับ
REVIEW DVD Mask Rider หมายเลขหนึ่งแต่ก่อนที่จะไปเริ่มกัน
ครับ
เรามาเล่าประวัติก่อนดีกว่า
ขอถามเลยครับ แต่ผมขอถามอีกนะครับไอ้พวกที่ อย่างอื่นอะไรกันครับ
อ๋อ มันเป็นส่วนหนึ่งของช่วงประวัติ และหลังจากนั้นเราก็จะเนรมิตมันให้หายไป
อ๋อ โอเคครับผม
สำหรับ Mask Rider หมายเลขหนึ่งไอมดแดงอาละวาดนั้น เป็นภาพยนตร์ฉลองครบรอบ 45 ปีของ Mask Rider ซีรีส์นั่นเองครับ
อืมครับ
เรียกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้นำคุณ ฟูจิโอกะฮิโรชิกลับมารับบทเป็น Mask Rider หมายเลขหนึ่งอีกครั้ง
หรือก็คือทองโกทาเคชินะครับผม
หลังจากที่ ปรากฏตัวครั้งล่าสุดก็คือภาพยนตร์อภิมหาศึก Mask Rider ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับ แล้วก็ภาพยนตร์ Mask Rider หมายเลขหนึ่งไอ้มดแดงอาละวาดเป็นภาพยนตร์ลำดับที่ 5 แล้วในบรรดาแฟรนไชส์
ครับผม
SUPER HERO TAISEN นั่นเอง ภาพยนตร์เขียนบทโดยคุณอิโนอุเอะโทชิกิจากซีรีส์ Mask Rider Kiba และก็ภาค The Movie Mask Rider Kiba ราชันแห่งปราสาทโลกมารนั่นเองนะครับ
ครับผมแผ่นอยู่ตรงนู้นได้ยินมาไม่ได้
ไม่ต้องหยิบดีกว่าช่างมัน
ช่างมันเถอะ
แล้วก็ สำหรับ คุณอิโนอุเอะถือว่า เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาเขียนภาพยนตร์ในแฟรนไชส์ SUPER HERO TAISEN ด้วยนั่นเอง
ครับ
จากที่ก่อนหน้านี้จะเป็นอีกคนหนึ่งเขียนซึ่งเราจำชื่อไม่ได้ ดังนั้นปล่อยมันไป
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
<laughs> ต่อมา ผู้กำกับโดย คาเนดะโอซามุหรือผู้กำกับ SUPER HERO TAISEN และ SUPER HERO TAISEN Z นั่นเองโชว์ของหน่อย
เงียบ
ยกขึ้นซึ่งเขาเป็นผู้กำกับ2เรื่องนี้นั่นเองก่อนที่ อภิมหาศึกมาสค์ไรเดอร์และ SUPER HERO TAISEN กลางปี KAMEN RIDER หมายเลข3จะเปลี่ยนตัวผู้กำกับ และสำหรับภาพยนตร์มาสค์ไรเดอร์หมายเลข1ไอ้มดแดงอาละวาดนั้นได้ มีกำหนดฉายที่ญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา
ครับผม
แต่ในบ้านเรานั้นเรียกได้ว่าไม่ต้องรอกันนานเลย
ครับผม
เพียงแค่ประมาณ 1 เดือนก็คือตั้งแต่วันที่ 23 เมษายนบ้านเราก็ได้รับชมกันแต่ว่า
ครับ ครับผม
รับชมเฉพาะ บางโรงเท่านั้นซึ่ง
ครับ
เด็กได้จัดฉายรวมๆแล้วน่าจะประมาณ 8-10 โรงก็ซึ่งยาวมาจนถึงช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนั่นเองแล้วก็
อ่าครับผม
ปัจจุบันได้ออกแผ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็คืออันนี้นั่นเอง
ซึ่งก็เป็น DVD เสียงไทยอย่างเดียวและ DVD 2 ภาษานะครับ
ครับผม
เอาล่ะครับ แล้วก็มา เริ่ม REVIEW กันเลยดีกว่า
แต่ก่อนอื่นครับผม เราต้องเนรมิตให้ไอ้ที่เหลือที่ไม่เกี่ยวข้องเอาออกไปก่อนนะครับผมเพราะนะครับ ผมจะเสกให้ดูครับ1 2เฮ้ยยา อ้าว เฮ้ย
หยิบออกเองดิ เราอยู่โลกความเป็นจริงเว้ย เราไม่มีการคัด
อ้าว ก็ได้วะ
หลังจากที่เราเนรมิตหายกันไปด้วยการหยิบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราก็จะมาเริ่ม REVIEW เสียงไทยกันก่อน
ครับผม
ดังนั้นอันนี้ หายไป
ไป
ข้างหลังไม่ต้องสนใจว่ามันมีอะไรเป็นตัวแถมมา เรามา REVIEW กันดีกว่านะครับ เริ่มกันด้วย DVD เสียงไทย DVD เสียงไทยจากที่เห็นแพ็กเกจนะครับ
ครับผม
จะใส่บรรจุอยู่ในกล่องดำ
ครับ
ก็เหมาะสมกับราคาแล้ว
ใช่ครับผม
โดย ตัวหน้าปกนั้นจะเป็น ภาพโปสเตอร์ของทางไทยที่ใช้ในการโปรโมท ภาพยนตร์ตอนเข้าฉายแล้วก็ยังเป็นโปสเตอร์ตัวเดียวกับญี่ปุ่นด้วย
อื ม
พูดง่ายๆก็คือเป็นโปสเตอร์ ญี่ปุ่นนั่นแหละ แต่ว่าเป็นตัวอักษรภาษาไทยนั่นเอง
ไทย ภาษาไทยทั้งหมดนะฮะ
โดยมีคำบรรยายด้วยว่าการแปลงร่างครั้งสุดท้ายของฮอนโกทาเคชิ รุ่นแรกคือที่สุด
รุ่นแรกคือที่สุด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 
แล้วก็โลโก้ภาษาไทยพร้อมกับบอกว่าเป็นผลงานฉลองครบรอบ 45 ปีมาสค์ไรเดอร์
45 ปีมาสไรเดอร์นะฮะ
แถบบนก็เป็นการบอกอยู่แล้ว
ครับว่าของใครนะฮะ
ให้ ใช่ แล้วก็เป็นเสียงไทยด้วย
ไทยเท่านั้น
ด้านข้างกันบ้างนะครับ
เงียบ
ด้านข้างก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์หมายเลข1ร่าง
ก็
Power Up แล้วก็มีโลโก้ตื้อๆสวยงามเรียกได้ว่าสวยงามนะครับ
ครับผมสวยงามฮะ
ด้านหลังนะครับ
ปึ๊บ
ก็จะมีคำบรรยายเหมือนกัน
ครับ
ให้แขกรับเชิญเราอ่านกันบ้างดีกว่า
ไหนวะโอ้แล้วเอาแล้วตัวสายตาไม่ค่อยได้เลยนะโอเคครับผมก็ สืบสานชีวิตส่งต่อความรักไปสู่อนาคตฮอนโกทาเคชิ อะไรวะ
จักทำเช่นนั้นจนวันสุดท้ายของชีวิต
นั่นแหละ ไป ไม่ได้เตรียมกันล่วงหน้าเลยไอ้บ้าเอ้ย
ก็ ภาพด้านหลังก็จะมีภาพที่เป็น cut scene ในหนังของหมายเลข1
ครับผม
Ghost แล้วก็ Spectre
ก็สเปกเตอร์นะครับผมฮะ
ซึ่งเราจะไม่บอกว่าฉากไหนเพราะมันเป็นการส้มปล่อย
สป <laughs> คำถามครับแล้วเดคมไปไหนฮะ
ไม่มายังไม่มา
<laughs>
แล้วก็จะมี cut scene ย่อยพร้อมกับเรื่องย่อแล้วก็ทีมงานและนักแสดง
ครับผม
ติดอยู่ด้วย
เครดิตคนเยอะเลย
เครดิตอย่างเยอะแล้วก็จะมีเขียนว่า Thai Dolby
ครับผม ครับผม
5.1 เรียกได้ว่าเป็นระบบเสียงที่แน่นพอๆกับ
แน่นนะฮะ
แล้วก็จะ
แน่นแน่นมากไหมฮะ
ตามนั้นแหละครับแล้วก็จะมีโค้ดที่เขียนว่า
ครับ
MR1-04-02M ซึ่งอันนี้เป็นโค้ดของตัวแผ่นเสียงไทยแต่ถ้าเป็นของ2ภาษาก็จะเป็นลงท้ายด้วย01
อ๋อ อืม โอเค
แต่เราไม่ได้มีหน้าที่มาบอกโค้ดให้เขานี่หว่า
นั่นดิ
อ่ะเรามาดูข้างในกันบ้าง
เปิด
อารามฉาก
หืม
สกรีนแผ่นก็จะเป็นการเอาภาพหน้าปกมาเลยแหละ
ครับผม
มาเป็นตัวสกรีนแผ่น
มาแปะไว้ตรงนี้แหละฮะ
ใช่ก็สกรีนแผ่นก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
ก็ถือ
ก็สมราคาแหละ
สมราคาแล้วแล้วก็มีเขียนด้วยว่าภาคไทยเท่านั้นนะเจ๊
นะจ๊ะแต่เหมือนโดนตัดไป
<laughs>
เหมือนโดนตัดไป
ก็ สภาพข้างในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้จะดูตัวแผ่นได้ไหมด้านหลัง
โอ้ไม่ต้องแล้วล่ะ
<laughs>
จะดูด้านหลังครับถืออะไรครับผม
อ่ะก็สำหรับ DVD เสียงไทยเท่านั้นก็
ครับ
มีรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้
ครับผมงั้น
ถึงเวลา
ไป
<laughs> โยนกันไม่เก่งใจเลย โยนกันไม่คุ้มค่าราคาเลย
เอาเหรอ
แหมอ่ะเรามาต่อกันที่2ภาษากันบ้างนะครับ
ครับผม
อ่ะ2ภาษาจะมีแจ็คเก็ตสวมอย่างสวยงาม
สวยงามครับผม เดี๋ยวนะนี่คือเรื่องเดียวกันกับตะกี้ใช่ไหม
ใช่ อ่ะ อันนี้คือด้านหน้าจะมีคำบรรยายเรื่องย่อเป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่างด้วย
ครับผม ก็ฟุฟิ for five I am speak English <laughs> in the Wonderland
เดี๋ยวจะ ไปเล่นตรงนู้นจ้า
โอเค
อ่ะแล้วก็สำหรับหน้าปกที่เป็น
ครับผม
กล่องแจ็คเก็ตตัวนี้เป็นหนึ่งในโปสเตอร์ของญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่าเป็นการออกแบบใหม่แต่ว่าเป็นหนึ่งในโปสเตอร์ที่ได้ใช้ในญี่ปุ่นแต่ว่า
ครับ ครับผม
ใช้เป็นส่วนน้อย
ครับ ก็ถ้าว่าใครแบบ เคยเห็นแบบใครติดตามข่าวตลอดอ่ะอย่างน้อยต้องเห็นโปสเตอร์อันเนี้ย
ใช่แน่นอน
แน่นอนฟันธง
ซึ่งโปสเตอร์ตัวนี้เรียกว่าเท่นะแบบ
เท่
คือ เนี่ย
ครับผม
ไม่ต้องมีพวกเนี้ยก็เท่ได้
ใช่ครับผม คือโคตรโคตรไม่พูดเลยเลย
ก็ซีรีส์เขานี่ก็หนังเขานี่ต้องให้เขาสิ
ใช่ต้องให้เขา
พวกนั้นคือตัวประกอบดูด้านข้างด้านข้างก็จะเป็นการนำภาพหน้าปกก็คือส่วนหัวของหมายเลขหนึ่งมาอยู่ด้านบนแล้วก็คุณฟูจิโอกะจะอยู่ด้านล่าง
ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นโลโก้
ครับผม
นะครับ
ก็คือชื่อเรื่องนี่เองง่าย
ใช่ อันนี้ด้านบนด้วย
ๆ อ๋อ
ด้านล่างด้านล่าง้
โอ
เป็นภาษาอังกฤษฉลองครบรอบ 45 ปี Mask Rider Series
มาสไรเดอร์ซีรีส์
นะครับอ่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังเรียบๆแต่ก็ถือว่า
เรียบๆแต่ art นะ
เรียบๆแต่ art สวยงามไม่เบาเลยทีเดียวอ่ะด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆกับเสียงไทยเลยก็จะมีภาพ
ครับผม
cut scene ของ3ไรเดอร์
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องย่อ
ภาษาไทย
ใช่แล้วก็จะมีคาดเขียนไว้ว่า Mask Rider หมายเลขหนึ่งพร้อมกับ
หนึ่ง
Neo Cyclone
นี่ ครับผม
มอเตอร์ไซค์
ประจำตัวของป่าในภาคนี้นะฮะ
ใช่แล้วก็จะมี staff cast เหมือนเดิมมีเครดิตเหมือนเดิม
เครดิต ครับผม
อ่ะแล้วก็ สำหรับระบบเสียงก็จะมี Thai Dolby 5.1 Thai Dolby 2.0 Japanese Dolby
ครับ ครับ ครับผม
5.1 ซึ่งเรียกว่าเลือกได้3แบบ แล้วถามว่า3แบบต่างกันยังไง ผมก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าไทยกับญี่ปุ่นมันต่างกันแน่นอน
ต่างกันฟ้ากับเหวเลยล่ะ
เพราะมันคนละภาษา
ใช่ทุย
แล้วก็
โอเคก็ได้
จะมีซับไตเติล สำหรับดูเสียงญี่ปุ่น แล้วก็ดูเสียงไทยด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับ
ต่อมาครับผม
ต่อมานะครับ เราไปดูเรามาชำแหละด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับผม แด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  ชำแหละครับผม
อันนี้คือด้านในเทียบ
มาดูฮะ เทียบครับ
วางคู่กับกล่องแจ็คเก็ตกันสักนิดนึง ด้านใน
ครับ
สำหรับด้านใน
ก็จะมีความ
ตัวปกก็จะเหมือนกับตัว
ค ล้ายๆนะ
ใช่คล้ายๆกับเสียงไทยแล้วเอามาตั้งโชว์สักแป๊บหนึ่ง่
ครับนี่ครับ นี
เรียกว่าด้านในจะคล้ายๆกับของเสียงไทยแค่ว่าจะตัดส่วนข้างบนออกแล้วก็จะไม่มีส่วนที่เป็นสโลแกน
ครับผม
ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ฮึบ
แต่ว่าทำไมมันดูสวยกว่า
หมดประโยชน์
<laughs> เฮ้ยไม่ผลประโยชน์เหรอผลประโยชน์ใช่ไหมพี่ โยนสไลด์ค่าเลย
โยนกันแบบไม่เกรงใจเลย แล้วก็ด้านหลังนะครับ
ครับผมโอ้โห
นี่มีด้านหลังสโลแกนก็คือฮอนโกทาเคชิ
ฮอนโกทาเคชิ
จักเป็นนิรันดร์
จะเป็นนิรันดร์
อ๋ออย่างรอ <laughs> แล้วก็จะมีเรียกว่าด้านปกหลังถือว่าออกแบบมาสวยงามมากแบบ
อาร์ตมาก
คือ วางลักษณะ pattern ตัวเนี้ยคล้ายๆกับ
มาสค์ไรเดอร์รวมพลังผ่ามิติกู้โลก
แต่ว่าเราไม่ได้มีมาให้ดู
อ๋อไม่มีฮะ
<laughs> ซึ่
ผมมีแต่แบบธรรมดา
งดูแล้วแบบเฮ้ยคือชอบนะตอนเห็นครั้งแรกแบบ โคตรสวยนึกว่าแบบ
อืม
แล้วตัวเองพอดีมีแผ่น Blu-ray อยู่ที่บ้านเป็นของญี่ปุ่นก็เอามาดูมันก็ออกแบบโทนคล้ายๆกันนิดนึงแต่แบบ
ครับผม อืม
คือถือว่าเท่แบบมีหมายเลขหนึ่งร่าง Power Up
ครับ
คุณฟูจิโอกะ
ครับ
โกสไกมูดาบาชิ
โกด และก็สเปกเตอร์ดับเบิล
สเปกเตอร์ดับเบิลดาบาชิแล้วก็โนวาช็อกเกอร์กับพวกช็อกเกอร์แล้วก็จะมี
ช็อกเกอร์ธรรมดา
cutscene อยู่ด้วยพร้อมกับ
ครับผม
story และ staff
ตาม
ส่วน ระบบเสียงอะไรก็
เหมือนเดิมอะ
มีเหมือนเดิมตามที่เราบรรยายเข้าไป
ครับผม
เทียบกันกับแจ็คเก็ต
เทียบครับ
อันนี้แบบเรียบๆสวย
เรียบ
เรียบๆแต่สวย
อันนี้มาแบบฉูดฉาดเลยฮะ
เรียกได้ว่าแบบ
ใส่ option
option นี่มาเต็มมาก
ตีบวก <laughs> ตีบวกพร้อม
เต็มที่ครับ
ครับผมด้านในอีกอะ
เรามาดูด้านใน
ชำแหละด้านในของด้านในอีก โอเคครับผมพร้อมนะฮะ ฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย sorry
อ๋อ
โอ้
ด้านในก็สำหรับคนที่สั่งจองภายในช่วงเวลา ที่กำหนดถ้าจำไม่ผิดน่าถึง
ครับผม
ก่อนวันส่งเดิมก็คือก่อนวันที่14ตุลา
ครับผมก็ไม่ทันแล้วล่ะ
ก็จะมี booklet แถมมาให้ด้วยแต่สำหรับคนที่สั่งหลังจากนั้นก็จะเหลือแค่นี้
ครับผม <laughs> ครับผมซึ่งก็คุ้มนะ
<laughs>
ก็คุ้มอยู่นะ
ถามว่าราคาเท่าไหร่ก็400 บาท
ครับผม
จากหน้ากล่อง สำหรับแพ็กเกจเรามาชำแหละกันทีละส่วนดีกว่า
อ่า
ขอเอา booklet ออกก่อน
ชำ เราดูว่าชำแหละ booklet ก่อนเลย
เดี๋ยว booklet ค่อยว่ากัน อันนี้คือตัวกล่องก็บรรจุในกล่องใสแล้วก็จะมีภาพด้านใน
อ่า ครับผม ครับผม ครับ
ซึ่งตัวสกรีนแผ่นก็จะเอาสกรีนแผ่นจากตัวหน้ากล่อง
ตัวหน้ากล่องมานะครับผม
ตัวแจ็คเก็ตมาเป็นตัวสกรีนแผ่นนั่นเอง
นี่ฮะ ครับผม
แล้วก็ภาพด้านในของปก
ก็จะเป็นฉากฉากหนึ่งในเนื้อเรื่องนะครับผม
ใช่ก็
ซึ่งฉากไหนเราก็ไม่บอกเหมือนเดิมอะ
ใช่
เดี๋ยวมันจะเป็นการ
spoil นะครับแล้วก็มีโลโก้ Mask Rider
สำเนียงตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้
นั่นแหละ <laughs> แล้วก็จะมีโลโก้ Mask Rider หมายเลข 1อยู่ด้วย
ไปเดินเลย ซึ่งโดนไอ้นี่ทับอยู่
โดนทับไปเต็มๆ
โอเคปิดเก็บ
ต่อมา เรามาพูดในส่วนของ booklet กันบ้างดีกว่า
ครับผมโอ้ เสียง
booklet
โอเคครับผมนี่
ใช้ภาพเดียวกับแจ็คเก็ตเลย
ชึบ นี่
ซึ่งเรียกได้ว่า
ครับผม
สวยงามและเท่นะครับ
เท
เริ่มด้วย สองหน้าแรก
โอ้
คิดว่า booklet ตัวนี้น่าจะเป็น booklet ที่ แจกตอนไปรับชมที่ญี่ปุ่น แล้วก็เอามาแปลงเป็นภาษาไทย
เอามาแปลเป็นภาษาไทยิ
ค ดว่าน่าจะใช่เพราะว่าตอนของอภิมหาศึกมาสค์ไรเดอร์ก็
ฮะ
รู้สึกว่าจะคล้ายๆกันจากที่เธอเคยถามรุ่นน้องมา คล้ายกันนิดนึงแต่ก็มีเปลี่ยน pattern ซึ่
ครับผม
งด้านเปิดเข้ามาก็จะมีภาพที่เป็น cut scene ในเรื่อง ประมาณรวมๆน่าจะประมาณ 20-30 ภาพ แล้วก็มี
ครับ
Introduction พูดถึงตัวซีรีส์ Mask Rider หมายเลข1ก่อน แล้วก็พูดถึงประวัติความเป็นมาของ ซีรีส์ Mask Rider ด้วย
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็เป็น story ของเรื่องนี้และสโลแกนที่เหมือนกับ DVD เสียงไทย
ที่อยู่ ครับผม
อ่ะ เราข้ามกันไป
นี
อันนี้คือไฮไลท์เด็ด
่
ไฮไลท์เด็ดของ booklet นี้ก็ว่าได้ซึ่ง
ครับผม
มันก็คือ
ข้อมูล
ข้อมูลของ Mask Rider หมายเลข1 หรือฮอนโกทาเคชินั่นเอง
ฮะ ชี้ ในปัจจุบัน
ใช่ และ ที่พิเศษกว่านั้น มีภาพอดีตด้วย
โอ้
อ๋อ เรียกว่าแบบ
คือ สำหรับคนที่สั่งจองก่อนวันที่14นะครับผม
ใช่
ถึงจะได้รับอันนี้ไปนะครับผม
ใช่ เรียกได้ว่าไฮไลท์เด็ด
ครับ
ก็คือหน้านี้แหละสองหน้านี้แหละ
ครับผมคือได้คือรายค่านะ
นะครับ อ่ะแล้วก็
ครับผมโต๊ะแล้วก็ตัวประกอบ
อันนี้ ก็จะเป็นข้อมูลของ Ghost กับ Spectre ที่ยังมีการบอกร่างที่ใช้ในซีรีส์นี้พร้อมกับนักแสดง
Ghost Spectre นะครับผม โผล่มาในซีรีส์ เดี๋ยวมันต้องเรียกว่า movie ไม่ใช่เหรอ
movie นี้แหละ ที่ปรากฏใน movie นี้แล้วก็นักแสดงจากในซีรีส์แล้วก็นักแสดงอีก2คนที่
ที่โผล่มา
ใน
ใน movie นี้
movie นี้ แล้วก็ด้านหลังสุด
ครับผม ก็
ยกให้ช็อกเกอร์เลยช็อกเกอร์ยึดเลยแต่ยึดได้หน้าเดียว
ช็อกเกอร์ยึด ไปหน้าเดียวหน้าอื่นพวกเราไรเดอร์
หน้าอื่นพระเอกยึดหมดเลย
ครับผมก็มีช็อกเกอร์นะครับผมฮะ
แล้วก็โนวาช็อกเกอร์
โนวาช็อกเกอร์
แล้วก็ไอคอนอเล็กซานเดอร์ไอคอนที่โผล่มาในตัวนี้แล้วก็กลับมาลึกลับปัจจุบันก็ยังไม่รู้เหมือนกันตัวไหน
ครับผม เออ
แล้วก็จะมีบอก
นั่นดิ
เพลงที่ใช้ประกอบใน movie นี้ด้วยซึ่ง
ครับ
เพลงหลักก็คือ Let's Go Rider Kick 2016 เวอร์ชันที่ร้องโดยวง
ก็
Ridership
ครับผม
คาดว่าหลายๆคนก็คงรู้จักกันดี
รู้จักกันดีครับผมนะเพราะว่าเพลงเด่นๆของเขาก็ร้องให้กับ Kamen Rider Blade นะครับผม
และ ถ้าจำไม่ผิดมีคาบุโตะด้วยปะ
ใช่
แล้วก็ ล่าสุดเลยผลงานล่าสุดจริงๆก็จะเป็นซีรีส์ Mask Rider Wizard
ใช่ครับผม
แล้วก็เพลงปิดอีกเพลงหนึ่งก็
อ่า
จะร้องโดย โกโล โนบุเดี๋ยวอ่านก่อน โกโลโนบุชิกับ อาคาเนะ ทากายานากิทำไมนามสกุล อ่านยากจังซึ่งคนหลังเป็นนักร้องจากวง SKE
อืม
ซึ่งได้มาร้องเพลงปิดให้ด้วยโดยเพลงปิดชื่อว่า
ครับ
โซเลโซเลโนโทคินั่นเอง
อืม ครับผม
ในส่วนของ booklet ก็หมดกันไปแล้ว
ครับกลับเข้าไป อ่า ถามว่าเขา เฮ้
อันนี้คือไม่เกี่ยวอันนี้คือไม่เกี่ยวในเทปนี้
ไม่เกี่ยว เราแค่เอามาลองเฉยๆดีครับผม
ใช่เราแค่ยืมเข้ามา ก็สำหรับ
อ่า ความแตกต่าง
ความแตกต่างของ2เวอร์ชันนี้เราก็ได้พูดกันไปแล้วเรามาพูด
ครับผม
detail อื่นๆที่อยู่ภายในตัวแผ่นกันบ้างดีกว่า
ครับ โอเคครับ
และสำหรับในส่วนของเมนูนั้นก็จะเป็นภาพแบบเดียวกับที่ใช้ใน ปกของ DVD 2 ภาษาและ DVD เสียงไทย แต่ว่าจัดเรียงให้เป็นภาพแบบแนวนอนนั่นเองครับผม
สำหรับ ฉบับ2ภาษาก็จะมีส่วนที่เป็น Play All Chapter Select Sub and Sound แล้วก็ Trailer ซึ่งตัว Trailer นั้นเปิดมาก็จะเป็นภาพของ ฮอนโกทาเคชิที่กำลังตั้งท่าเหมือนกับใน booklet เลย
อ๋อ
โดยจะมีตัวอย่างภาพยนตร์ให้ดูกัน2แบบก็คือตัวอย่างฉบับญี่ปุ่น
ครับ
ที่เป็นตัวโคเทพ
ที่เป็นตัวแรกแรกสุดที่โผล่มาเลยปะ
น่าใช่ แล้วก็ เป็นตัวอย่างที่2ก็คือตัวอย่างของไทย20วิ
ครับผม
ที่ใช้โปรโมทสำหรับฉายในบ้านเรา
ครับผมแต่ทำไมรู้สึกมัน <laughs> น้อยเหลือเกิน20 วิ
แล้วก็พอเป็น หน้าที่เลือกเสียงคำบรรยายก็จะเป็นภาพของ Mask Rider หมายเลข1ที่ตั้งท่า pose เหมือนกับใน booklet ที่เราโชว์กันไปเมื่อกี้เลย
อ่า ครับผม
แล้วก็ในส่วนของ chapter
ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดด้วยกัน 19 ฉาก ซึ่ง chapter ก็ออกแบบได้สวยงาม แล้วก็ใช้ pattern เดียวกับของอภิมหาศึกมาสค์ไรเดอร์ด้วย
ครับผม
ก็สำหรับ DVD Mask Rider หมายเลข1ทั้ง2ภาษาและเสียงไทยก็ได้วางจำหน่ายกันในบ้านเราแล้วสำหรับเสียงไทยหาซื้อได้ที่ร้านบูมแมลง และก็ 7-Eleven
เซเว่น
ในราคา129 บาท
ครับผม
ส่วนสำหรับเสียง2ภาษาญี่ปุ่นกับไทย
ครับ
สามารถหาซื้อได้ที่ shopdeckup.com และยูเมยะในราคา400 บาท
ครับผม
แต่อย่างที่บอกกันไปในเทปแล้วสำหรับคนที่สั่ง หลังจาก วันที่ 14 ตุลาก็คือจะไม่ได้ booklet แล้ว
อื
จะมีแค่
ม
ตัวแจ็คเก็ตกับตัวกล่องแบบปกติมาให้ใช่
ธรรมดา ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ ผม TJ และก็แขกรับเชิญดูเอล
ครับผม
ก็ขอตัวลากันไปก่อน ใครที่เป็นแฟนๆ Mask Rider หมายเลข1อย่าลืมซื้อเก็บไว้เพราะนี่คือ ภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่
ที่
คุณฟูจิโอกะฮิโรชิจะกลับมารับบทฮอนโกทาเคชิแล้ว
จะมาแสดง ครับผม
วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่เทปหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกด Subscribe TJ Movie Channel และกดไลค์ Facebook TJ Movie Review พร้อมกับ Legend Hero วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม